ซื้อ-ขาย หุ้นยังไง เรามาดูกันว่าการซื้อหุ้นในเกมต้องทำยังไงบ้าง พอเข้าธนาคารจะมีหุ้นให้เลือกซื้อ ถ้าสนใจตัวไหนก็กดดูข้อมูลได้เลย พอเข้าไปก็จะเจอระดับความผันผวนของราคาหุ้น ยิ่งมากก็ยิ่งผันผวน นอกจากนี้เราจะเจอกราฟที่บอกว่าในอดีตราคาหุ้นบริษัทตัวนี้เคยมีราคาเท่าไหร่บ้าง แล้วก็มีข้อมูลทางการเงินของบริษัทด้วยนะครับ หลังเลือกได้แล้วก็กดซื้อ เกมก็จะไปที่หน้าซื้อขายหุ้น ในหน้านี้จะเห็นราคาตลาดปัจจุบัน แบ่งเป็นราคาขอซื้อและราคาเสนอขาย ราคาตลาดปัจจุบันคือราคาหุ้นที่ซื้อขายอยู่ในเวลานี้ ทางด้านขวาคือ ราคาเสนอขายจะแสดงราคา ห้า ลำดับที่สูงกว่า หรือเท่ากับราคาตลาดปัจจุบัน และจำนวนหุ้นที่มีคนเสนอขายอยู่ณเวลานี้ ด้านซ้ายคือราคาเสนอซื้อ เป็นการแสดงราคา ห้า อันดับที่ต่ำกว่าราคาตลาดปัจจุบัน และจำนวนหุ้นที่มีคนขอซื้ออยู่ในแต่ละช่วงราคาณเวลานี้ หมายความว่าคนที่อยากซื้อ-ขาย หุ้น ก็เสนอราคาที่ตัวเองอยากซื้อขายได้เลย ถ้าเราใส่ราคาซื้อขายเป็นราคาตลาดปัจจุบัน ระบบจะทำการจับคู่ให้ทันที ก็ถือว่าซื้อขายกันสำเร็จ ถ้าเราเสนอราคาซื้อหุ้นที่ถูกกว่า หรืออยากขายในราคาที่แพงกว่าราคาตลาด ต้องมาลุ้นว่าจะมีคนยอมขายในราคาที่เราเสนอไปหรือเปล่า ระหว่างที่รอคำสั่งซื้อขายของเราจะไปแสดงอยู่ในช่องคำสั่งซื้อขายหน้าพอร์ตของเรา เมื่อได้รู้วิธีการซื้อขายหุ้นในเกมกันแล้ว อย่าลืมดูเรื่องความเสี่ยงของการซื้อหุ้นล่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไปครับ